เช็คดวงเลขลาวกับหมอไก่ให้โชค ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านนะคะ ที่ได้รับโชคกับหมอไก่กับเลขเด่นลาวงวดวันศุกร์ที่ 23 มกราคมที่ผ่านมา เลขเด่นประจำวัน 4884 และขอแสดงความยินดีกับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ วันอังคาร พุธกลางวัน และวันเสาร์ เลขเด่นประจำวันเกิดก็ได้รับโชคกันไป ขอแสดงความยินดีนะคะสำหรับงวดนี้เลขเด่นลาวตรงกับวันจันทร์ที่ 26 มกราคม 2569 มีเลขมงคลดังนี้ 87196 สำหรับสื่อนำโชคเลขนำโชคและการเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ช่วงนี้มีดวงโยกย้าย ย้ายบ้าน ย้ายที่ทำงาน หรือเปลี่ยนงาน หรือออกจากงานเพราะว่าหลายๆท่านทำงานด้วยความอึดอัดใจ งานไม่ตรงเป้าหมาย หรือมีความเบื่อกับงานที่ทำอยู่ประจำหมอไก่ขอแนะนำนะคะ ก่อนที่คุณจะเปลี่ยนงานหรือออกจากงาน ควรหางานรองรับไว้ก่อน เพราะว่าถ้าคุณออกจากงานช่วงนี้จะตกงานยาวหรือหางานยาก ส่วนในเรื่องของการเงินมีดวงเสียเงินเกี่ยวกับการเจ็บป่วยของตัวคุณเองหรือคนในบ้านสำหรับในด้านของความรักหลายๆคู่มีเรื่องไม่เข้าใจกันมีเรื่องทะเลาะกันด้วยเรื่องเงินเงินทองทองพยายามปรับความเข้าใจกันนะคะสำหรับคนโสดมีพ่อม่ายแม่ม่ายหรือคนที่เคยมีปัญหาเรื่องความรักเข้ามาในช่วงนี้อาจจะมาในรูปของการปรึกษาขอความช่วยเหลือควรดูใจกันไปก่อนนะคะอย่าเพิ่งรับรักใครเพราะว่าใครเข้ามาในช่วงนี้ยังไม่ใช่คนที่ใช่ของคุณในด้านของการเสี่ยงโชคช่วงนี้ที่มีใครเจ็บป่วยเสียชีวิตอายุของเขาเป็นสื่อหรือถ้าท่านใดมีบูชาท้าวเวสสุวรรณเลขล็อตเลขเหรียญเลขจากท้าวเวสสุวรรณเป็นสื่อสำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ 13082ท่านที่เกิดในวันจันทร์ช่วงนี้มีดวงเดินทางเดินทางใกล้เดินทางไกลเดินทางไปต่างจังหวัดหรือเดินทางไปต่างประเทศหรือท่านใดที่ทำงานเกี่ยวข้องกับออนไลน์การสื่อสารการประชาสัมพันธ์ช่วงนี้โดดเด่นคนว่างงานหรือตกงานมีเกณฑ์ได้งานไกลบ้านสำหรับในด้านของการเงินมีหมุนเข้ามาหลายๆทางจากงานประจำจากงานเสริมมีปัญหาเรื่องการเงินสามารถจัดการหรือแก้ไขได้ส่วนในเรื่องของความรักคนโสดพบรักระหว่างเดินทางหรือรักจากแดนไกลสำหรับคนมีคู่คุณมีเกณฑ์ที่จะทำอะไรร่วมกันลงทุนด้วยกันในช่วงนี้สำหรับในด้านของการเสี่ยงโชคทะเบียนรถที่คุณใช้อยู่เป็นประจำนะรถส่วนตัวรถรับจ้างรถประจำทางตั๋วรถเมล์ตั๋วรถไฟบัตรโดยสารเป็นสื่อสำหรับเลขมงคลคนวันจันทร์ 67215 ท่านที่เกิดในวันอังคารช่วงนี้ดวงการงานหากมีปัญหาให้ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่คุณจะได้รับความช่วยเหลือหรือได้รับคำแนะนำที่ดีการงานของคุณยังไปได้สำหรับเรื่องการเงินยังหมุนเงินไปได้มีเงินเข้ามาหลายๆทางสำหรับในด้านของความรักช่วงนี้ห่างเหินทำแต่งานไม่ค่อยมีเวลาให้แก่กันหรือรักจืดชืดรักจืดจางหมั่นเติมความหวานให้แก่กันเวลามีวันหยุดวันพักผ่อนควรหากิจกรรมทำร่วมกันนะคะส่วนคนโสดจะมีคนต่างวัยเข้ามาในช่วงนี้อายุมากกว่าหรือน้อยกว่าดูใจกันไปก่อนนะคะส่วนในเรื่องของการเสี่ยงโชคท่านใดที่ดูแลคุณพ่ออายุของพ่อวันที่เกิดของพ่อเป็นสื่อหรือถ้าท่านไม่อยู่แล้วอายุสุดท้ายของท่านค่ะสำหรับเลขมงคลคนวันอังคาร 54381ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันช่วงนี้งานค่อนข้างหนักค่อนข้างเหนื่อยหรือเครียดกับงานงานไม่เป็นไปตามเป้าหมายหรือไม่เป็นไปตามที่คุณวางแผนเอาไว้ถึงแม้ว่างานจะมีปัญหาคนพุธกลางวันสามารถจัดการกับปัญหาต่างๆได้แต่ต้องค่อยเป็นค่อยไปอย่ารีบร้อนหรืออย่าใจร้อนเดี๋ยวจะผิดพลาดส่วนเรื่องของการเงินแม้ว่ามีปัญหาเรื่องเงินเงินสะดุดเงินช็อตแต่คุณก็สามารถจัดการแก้ปัญหาไปได้หากมีหนี้สินก็หามาจ่ายได้ในช่วงนี้ในด้านของความรักคนมีคู่ช่วงนี้ไม่ค่อยเข้าใจกันเพราะทำแต่งานหรือคนรักพูดไม่เพราะชอบเอาเรื่องเก่าเรื่องเดิมมาต่อว่าคุณทำให้เกิดความเบื่อหน่ายส่วนคนโสดยังไม่เจอคนถูกใจถึงจะมีคนมารักมาชอบก็ตามเพราะว่าคนพุธกลางวันจะเป็นคนที่ชอบทำงานมากกว่าที่จะมีความรักส่วนในเรื่องของการเสี่ยงโชคเลขท้ายบัตรประชาชนเลขบัตรพนักงานเป็นสื่อหรือถ้าใครมีสัตว์เลี้ยงน้องหมาน้องแมวให้มันคาบเลขหรือเขี่ยเลขก็ได้เพราะคุณจะมีโชคกับสัตว์เลี้ยงด้วยสำหรับเลขมงคลคนพุธกลางวัน82159ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนช่วงนี้ดวงการงานโดดเด่นมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือมีเกณฑ์เดินทางไปรับตำแหน่งใหม่เคล็ดลับของคุณถ้ามีเกณฑ์เดินทางควรไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่นั้นๆเพื่อเป็นการฝากเนื้อฝากตัวหรือเป็นการบอกกล่าวอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะคุณจะได้รุ่งเรืองจะได้เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานในสถานที่นั้นๆส่วนในด้านของการเงินยังหมุนไปได้มีเกณฑ์ได้เงินก้อนเงินตกเบิกเงินค่านายหน้าเงินมรดกเจรจาเรื่องการเงินช่วงนี้มีโอกาสสำเร็จส่วนในเรื่องของความรักคนมีคู่รักใคร่กันดีมีอะไรเข้าอกเข้าใจกันหรือปรับความเข้าใจกันถ้ามีเรื่องไม่เข้าใจก่อนหน้านี้ส่วนคนโสดคนรักเก่ากลับมาแต่อยู่ที่คุณนะคะว่าจะตัดสินใจจะคบต่อหรือพอแค่นี้หรือให้มาอยู่ในฐานะเป็นเพื่อนสำหรับในด้านของการเสี่ยงโชคสีตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำหรือถ้าช่วงนี้ไปโรงพยาบาลเลขบัตรคิวเป็นสื่อสำหรับเลขมงคลคนพุธกลางคืน20145 ท่านที่เกิดในวันพฤหัสช่วงนี้ดวงการงานโดดเด่นมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแต่ต้องระวังมีคนอิจฉาตาร้อนระวังถูกใส่ร้ายถูกใส่ความนะคะต้องระวังให้ดีอย่าไว้ใจใครในช่วงนี้ในด้านการเงินมีหมุนเข้ามาหลายๆทางแต่มีดวงที่จะต้องเสียเงินแบบปัจจุบันทันด่วนซ่อมรถซ่อมบ้านซ่อมโทรศัพท์มือถือหรือซ่อมอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำมาหากินในด้านของความรักคนมีคู่จะทะเลาะกันด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆจนบานปลายเป็นเรื่องใหญ่ต้องระวังเรื่องอารมณ์หรือคำพูดส่วนคนโสดพบรักที่ถูกใจมีพ่อม่ายแม่ม่ายเข้ามาในช่วงนี้ศึกษานิสัยดูใจกันไปก่อนส่วนในด้านของการเสี่ยงโชคท่านใดที่ซ่อมรถทะเบียนรถที่ซ่อมหรือโทรศัพท์ที่มีปัญหาเบอร์นั้นแหละอาจเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณหรือท่านใดที่มีลูกหลานเด็กเล็กๆถามเลขจากเขาหรือเขาหยิบเลขให้คุณจะมีโชคกับเด็กด้วยนะคะสำหรับเลขมงคลคนวันพฤหัส19638ท่านที่เกิดในวันศุกร์ช่วงนี้ท่านใดที่ว่างงานหรือตกงานมีเกณฑ์จะได้งานดีๆทำโดยเฉพาะท่านใดที่ดีลงานหรือติดต่องานกับต่างประเทศเอาไว้มีโอกาสได้ไปทำงานหรือมีโอกาสได้ออเดอร์ใหญ่ๆจากต่างประเทศการงานก้าวหน้าในช่วงนี้สำหรับการเงินถึงแม้ว่าจะมีภาระค่าใช้จ่ายมากมายก็ตามแต่คนวันศุกร์ยังสามารถจัดการบริหารเรื่องค่าใช้จ่ายได้จ่ายเท่าที่จำเป็นมีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่เงินตกเบิกเงินที่เคยคุยกันไว้สำหรับในเรื่องของความรักระวังจะถกเถียงกันด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องเรื่องเงินเงินทองทองหรือหนี้สินค่อยๆคุยกันค่อยๆปรึกษากันนะคะอย่าใช้อารมณ์ส่วนคนโสดพบรักจากแดนไกลหรือมีคนแนะนำเป็นพ่อสื่อแม่ชักแนะนำคนดีๆเข้ามาในช่วงนี้ลองศึกษานิสัยลองพูดคุยกันส่วนในเรื่องของการเสี่ยงโชคช่วงนี้ถ้ามีบิลค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์จำนวนเงินที่ชำระหรือเลขที่บิลเป็นสื่อสำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันศุกร์12076ท่านที่เกิดในวันเสาร์ช่วงนี้ต้องระมัดระวังถูกใส่ร้ายป้ายสีถูกฉกชิงผลงานถูกทรยศหักหลังถูกเข้าใจผิดคนวันเสาร์ช่วงนี้ต้องวางตัวดีๆโดยเฉพาะหากคุณต้องทำงานร่วมกับคนที่เขามีเจ้าของอยู่แล้วระวังจะถูกเข้าใจผิดระวังเรื่องชู้สาวเรื่องอื้อฉาวนะคะการงานระวังผิดพลาดอย่าใช้อารมณ์ในการทำงานหรืออย่าไปทะเลาะกับคนอื่นส่วนในเรื่องของการเงินระวังโดนหลอกถูกหลอกให้ลงทุนหรือถูกเบี้ยวถูกโกงนัดไม่เป็นนัดอย่าให้ใครยืมเงินในช่วงนี้นะคะจะได้คืนยากหรือถูกโกงส่วนในเรื่องของความรักคนมีคู่อยู่ไกลกันระวังเรื่องมือที่สามหรือการนอกใจส่วนคนโสดนะคะช่วงนี้ไม่เหมาะที่จะให้ใครเข้ามา เพราะว่ามีโอกาสจะโดนหลอกหลอกให้รักหลอกให้เสียเงิน ส่วนในเรื่องของการเสี่ยงโชค ท่านใดที่มีวัตถุมงคลชิ้นใหม่ๆ มีเลข lot number เลขนั้นอาจเป็นสื่อ หรือท่านใดมีบูชาพระราหู เลขล็อตเลขเหรียญเลขเซียมซีจากพระราหูก็เป็นสื่อสำหรับเลขมงคลคนวันเสาร์ 15947ในด้านการเสี่ยงโชค หมอไก่ขอแนะนำให้ทุกท่านพิจารณาจากเลขเด่นประจำวันเกิด สื่อนำโชคประจำวันเกิด หรือเลขเด่นประจำวัน หรือจะเข้าไปชมในแอปพลิเคชัน MThai ซึ่งตอนนี้เปิดให้เข้าไปอ่านคำทำนายดวงชะตาราศีประจำปี 2569 ได้แล้วนะคะ ในราคาสมาชิก 129 บาท คุณจะได้รับคำทำนายแบบเจาะลึกครบ 12 เดือน และยังได้รับวอลเปเปอร์ไปเสริมดวงให้เฮงให้ปังอีกด้วยเลขเด่นนี้สำหรับเลขเด่นลาวเท่านั้น การเล่นมีความเสี่ยง คนซื้อตามกำลังที่มี หมอไก่ให้โชค ขอเป็นกำลังใจและขออวยพรทุกท่าน งวดนี้ปังปังเฮงเฮงรวยรวยกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ